สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peyton 4,000นะครับ เย้ และนี่คือรถของเรา อันนี้ก็รถของเรา อันนี้ก็รถของเรา อันนั้นก็รถของเรา อันนั้นก็รถของเรา นั่นน่ะ นั่นน่ะ
ก่อนนั่งรถ
โอ้นี่คือบ้านของเรานั่นเอง เอ้ย ไม่ใช่ เนี่ยมันคือร้านกาแฟนั่นเอง แต่ร้านกาแฟมีอะไรแบบนี้ด้วยหรือ เรามองข้างบนสิ ลองเอากล้องขึ้นข้างบน
ว้าว
โอ้โห
อุ้ย มันปิดก่อนเนาะ
นี่รถยี่ห้ออะไรอ่ะ
ยี่ห้อ ดัต ดัต รู้จักอ่ะ
โอเคช่างเถอะ
สวยมาก
เอาแล้วนะ เหนื่อย เหนื่อย เรากำลังจะขึ้นไป skywalk แล้วนะ เย้ เราจะขึ้นไปบนนั้น นี่ไงที่ขายตั๋ว เดี๋ยวเราขอขึ้นไปข้างบนก่อนนะ ฮึด พร้อมแล้ว
ไหนขอดูเท้าหน่อย
เรากำลังจะเดินขึ้นไปบน skywalk ไป ทำบันไดดีไหม
เขาห้ามเอาพูดพี่ตั้นพูดสิว่าเขาห้ามเอาอะไรมามั่ง
เขาห้ามเอาอาหารและเครื่องดื่มห้ามเอากระเป๋าทุกชนิดห้ามเอาร่มห้ามเอาขาตากล้องห้ามเอาไม้เท้า พร้อมขึ้นไหม เราก็มาถึงข้างบน skywalk แล้ว ดูสิ
เลิศจ้า ตรงนี้ว่ามันก็มีความเหมือนที่เชียงใหม่
ไปเดินกัน เพชรต้นน่ะกลัวตอนนี้
เดินเล็ก
เรามองข้างล่าง
ป๊าป๊าอยู่ล่าง เพชร เพชรที่มองเห็น
โอ้โห
ย้อนไงป๊าป๊าอยู่ล่างไม่ใส่
ป๊าอยู่นี่ป๊าอยู่นี่ตรงเนี้ย
เดินไปครับ
ป๊าดูน้ำอยู่ โอ้แอบเสียวอ่ะ
แบบลงไปนั่งแล้วแบบ
ทำข้าว
เอาหมอมีด้วยหมอมีด้วย เอาหมอมีด้วยหมอมีด้วย อุ้ยใจหายว่า
ไหนมันจะแบบ
ทำไหม ทำไมไฟช็อตอ่ะ
อีกเหรอ ช็อตอีกแล้ว อุ้ยมีสปีดโบ๊ทด้วยสปีดโบ๊ท
เจ็ตสกี
เอาเหรอ
ตรงนั้นมีงานสงกรานต์ด้วย ตรงนั้นมีงานสงกรานต์
มีร้องเพลงอะไรกันด้วยนะ
มีงานเล่นค่ะ
จริงๆอ่ะ กลัว คือเป็นได้ยืนตรงเนี้ยเพราะว่าถ้าอ่ะเหมือนกับถ้าอันเนี้ยมันมีแตกอ่ะมันยังยืนได้ใช่ไหมแต่ถ้าเราไปยืนอยู่ตรงกลางเราก็จะหล่นลงไปแล้วก็เราก็จะ ตูมเราก็จะตุเย่เพราะว่ามีเหล็กเราอาจจะฟาดหัวได้แต่ถ้าอยู่ตรงเนี้ยมัน เราหล่นไปใช่ไหมมันก็จะโดนน้ำยังไงเราก็ยังบาดเจ็บน้อยกว่า แต่ยืนตรงนี้ดีกว่าสุด แต่ถ้ามันแตกนี่คงเสียวเราต้องแบบ
ขนลุกอ่ะ
ถ้างั้นก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดดิ่งให้ช่องเพื่อนนะครับ เราจะทำต่ออีก EP หนึ่งบ๊ายบาย